สวัสดีเพื่อนๆครับ เมื่อวานนี้เนี่ย bitcoin ร่วงสู่ หนึ่งแสนห้าพัน ดอลลาร์ครับ ลงมาเคลียร์ gap โซนแรกเป็นที่เรียบร้อย พร้อมทั้งแตะ Fibo ที่ ศูนย์จุดสามแปดสอง และก็เกิดสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นครับ ทำให้ในวันนี้เนี่ยก็ดีดตัวทะยานสู่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน ดอลลาร์อีกครั้ง ซึ่งในภาพ short term เนี่ยผมยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวอะไรที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย bitcoin อาจจะทะยานสู่ หนึ่งแสนเก้าพัน ดอลลาร์ได้เลยทีเดียวครับ ในภาพใหญ่ต้องบอกว่าหาก bitcoin ยังไม่ได้เบรกทะลุ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์เนี่ยจะยังเป็นการ sideway ในภาพใหญ่ ซึ่งก็ระมัดระวังในการ fake pump ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ผมจะไปเจาะลึกทิศทางของกราฟจากการ sideway ครั้งนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ ซึ่งบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยผมก็ wait and see รอดูท่าทีตลาดเหมือนกันนะครับ เป็นช่วงที่เทรดยากก็ทับมือครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยโฟกัสเอาคอยเช่นเดียวกัน ซึ่งในฝั่งของเอาคอยเองเนี่ยยังไม่เห็น price action อะไรในการกลับตัวหรือการฟอร์มตัวสวยๆเลยนะครับ ก็ยังคง wait and see รอดูจังหวะในการช้อนของเอาคอยเช่นเดียวกัน แต่ผมจะมองว่าในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่น่าเฝ้าจับตาในการช้อน spot altcoin ครั้งใหญ่ เราฟังพร้อมกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ สอง กรกฎาคม และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ เพื่อนๆครับ หลายคนกำลังคิดว่า bitcoin ในวันนี้เนี่ยกำลังที่จะกลับตัวจริงนะ แต่นี่อาจจะไม่ใช่ของจริงก็ได้นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดเผยข้อมูลต่างๆนะครับ เจาะลึกประเด็นต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับว่านี่อาจจะเป็นการ fake pump ก็ได้นะครับ เพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ขณะที่ราคาเนี่ยค่อนข้างผันผวนแล้วก็เทรดยากมากๆในช่วงนี้ ผมอยากจะถามความคิดเห็นเพื่อนๆนะครับว่าการดีดตัวในครั้งนี้เนี่ยกลับตัวกันจริงไหม ถ้าใครมองว่ากลับตัวจริง พิมพ์ว่ากลับจริงนะครับ ถ้าใครมองว่ากลับหลอกนะ คอมเมนต์ว่าเด้งหลอกไว้ที่ใต้คลิปกันหน่อยนะครับ ก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้ครับ เพื่อนๆฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันครับ ส่วนใครที่เพิ่งมารับชมก็ฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆที่ผมจะอัปเดตในทุกๆวันนะครับ และใครที่ชอบการวิเคราะห์ของผมนะครับ อยากให้การ support ผม ผมจะมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆสัปดาห์เลยนะครับที่ Discord หรือเพื่อนๆสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็มีการอัปเดตแผนเทรดประจำสัปดาห์รวมถึงพอร์ตการลงทุนของผมนะครับ ให้สำหรับ YouTube Member เท่านั้น กดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยนะครับ ตกเพียงแค่วันละ ยี่สิบ บาท เป็นเหาฉลามตะลุยเทรดนะครับเพื่อนๆก็ฝาก support ได้นะครับ โอเคเพื่อนๆเรามาอัปเดตในฝั่งของภาวะตลาดโดยรวมกันหน่อยในกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มาอัปเดตในฝั่งของข่าวนะเพื่อนๆก็มาอัปเดตเทรนด์เข้าแบบ pure ๆเลยรายการแล้วก็มาสรุปสั้นให้เพื่อนได้ฟังกันในคลิปนี้นะครับ ในฝั่งของภาวะ Fear and Greed ครับเพื่อนๆยังคงอยู่ในภาวะที่มีความโลภ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็อยู่ในภาวะที่มีความโลภเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าวันนี้drop ตัวมาประมาณช่วง หกสิบสอง นะครับ ก็ยังคงต้องเฝ้าระมัดระวังในการเทรดกันอยู่นะครับเพื่อนๆ ในฝั่งของ Bitcoin อี ที เอฟ นะครับเพื่อนๆ เมื่อวานนี้เนี่ยมีเม็ดเงินไหลออกเนี่ยประมาณ สามร้อยสี่สิบสอง million นะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในประมาณรอบสัปดาห์เลยนะครับเพิ่งที่จะมีเม็ดเงินไหลออกมา เห็นได้ว่าราคาเนี่ยก็ drop ตัวลงตามของกระแสเงินที่สถาบันเนี่ยเกิดแรงเทขายด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเรามาเจาะลึกในฝั่งของการนับ wave กันก่อนเลยเลยกันนะครับ ซึ่งในฝั่งของการนับ wave เนี่ยจะสอดคล้องกับสิ่งที่ผมรอพอดีนะครับ ก็คือการย่อลง สอง หรือจบลง B เพื่อที่จะขึ้นไปด้านบน สาม สี่ ห้า ก็ว่ากันไป เพื่อนๆในการปรับตัวลงขา สอง ตรงนี้เนี่ยนะครับหรือ wave สอง ตรงนี้เนี่ยจะใกล้เคียงกับในฝั่งของโซนที่มีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้ที่ประมาณช่วง หนึ่งแสนสามพัน ดอลลาร์และตรงนี้เนี่ยจะเป็นในฝั่งของโซน Golden Ratio ของ Fibonacci ด้วยนั่นเอง ผมก็เลยแอบเฝ้ารอโซนนี้อยู่ แต่ราคาเนี่ยลงไม่มาถึงโซนที่ผมเฝ้ารอเนี่ยก็เลยไม่ได้ทำอะไร ซึ่งในนี้เนี่ยนะครับเรามาดูในฝั่งของ gap นะเพื่อนที่เราได้โฟกัสกันเมื่อวานนี้จะมีอยู่ สาม โซนหลักๆด้วยกัน เมื่อวานนี้เนี่ยเพิ่งจะร่วงลงมานะครับก็เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ดีดตัวขึ้นเลย ซึ่งเนี่ยโซนนี้ครับเป็นโซนที่ผมเฝ้ารอก็คือ Fibo ที่ ศูนย์จุดห้า Fibonacci โดยประมาณนะครับหรือเคลียร์ gap ที่ประมาณช่วง หนึ่งแสนสามพัน จะตรงกับการนับ wave นะครับจบขา สอง พอดีเพื่อที่จะไปต่อพอดี แต่พอราคาเนี่ยไม่ลงมาจุดนี้ผมก็เลยมองว่าเอ้ยไม่ไม่ค่อยถนัดแหละแล้วก็ไม่ได้มั่นใจหน้าเทรดในภาพ short term และถ้าจะไปกดนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าการดีดตัวในชุดนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้มั่นใจเท่าไหร่ ผมเลยแบ่งเป็น สอง เคสด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือ คิว เอ็ม pattern นะครับไหล่ซ้ายหัวนะครับแล้วก็นี้ร่วงลงมาเนี่ยหลุด low ล่าสุดนะครับเนี่ยผมตีเส้นเอาไว้ เป็นไหล่ขวาเนี่ยขึ้นมาไม่เกิน high นี้ และร่วงลงต่อนะครับก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งข้อมูลที่อาจจะเป็นการ fake pump นะครับจุดแรกนะครับเนื่องจากในชุดนี้เนี่ยโครงสร้างเนี่ยมีการเกิด confirm สัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นฉะนั้นแล้วการดีดตัวในครั้งนี้ ต้องโฟกัสใน time frame ย่อยเท่านั้นก็คือ เช่น หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะต้องมีสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นแถวๆช่วงแนวต้านนะครับหรือ high เดิมเท่านั้น ถึงจะมองว่า pattern นี้เนี่ยหรือการดีดตัวในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการ confirm คิว เอ็ม pattern ที่ผมมอง ก็คือตามลูกศรสีขาวนะเพื่อนก็คือตามลูกศรนี้ฉะนั้นหน้าเทรดเนี่ยถ้ามีสัญญาณการกลับตัว ถึงจะมองว่าเป็น คิว เอ็ม และถึงจะ confirm การกดเทรดฝั่งขาลงแบบนี้นะผมถึงจะกดแบบนี้ แต่ถ้าไม่มีนะครับจะกลายเป็นการขึ้นไปทดสอบแนวต้านของ trend line แทนนะขึ้นไปทดสอบ trend line เส้นกดขาลงด้านบนแทน แบบนี้แทนแล้วนะครับเหมือนอย่างที่เคยขึ้นมาช่วงนี้นะครับแต่ว่าในช่วง สอง ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถูกค้อนทุบหัวแบะถูกต้องไหมครับเนี่ยถูกค้อนทุบมารอบที่ หนึ่ง รอบที่ สอง อันนี้อาจจะขึ้นมาถึงอีกรอบหนึ่งก็ได้ทำไมถึงอาจจะขึ้นมาถึงอีกรอบหนึ่งก็คือถ้า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยไม่มีสัญญาณการกลับตัวณโซนสีแดงๆตรงนี้นะครับถ้าไม่มีเรารอโซนด้านบนเลย ก็คือราคาเนี่ยจะเกิดการเบรกทำไมผมถึงมองว่าอาจจะดีดตัว break ทะลุ supply zone short term ตรงนี้ออกมาได้ เนื่องจากว่าในฝั่งของสภาพคล่องเนี่ยนะครับมีการกระจายตัวที่ประมาณเยอะเนี่ยอยู่ที่ประมาณช่วง หนึ่งแสนแปดพันเจ็ดร้อย หรือตีคร่าวๆเลยตัวเลขกลมๆก็คือ หนึ่งแสนเก้าพัน ดอลลาร์ ซึ่ง หนึ่งแสนเก้าพัน ดอลลาร์เนี่ยนะครับมันจะใกล้เคียงกับการ break high ออกไปหรือ หนึ่งแสนเจ็ด หรือ หนึ่งแสนแปดพันเจ็ดร้อย เนี่ยจะใกล้เคียงกับการที่มาทะลุนะครับ high เดิมออกไป ฉะนั้นแล้วเนี่ยแถวๆโซนนี้เนี่ยต้องเฝ้าจับตาให้ดีเลย การที่จะกดเทรดฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยสำคัญมากๆครับเพื่อนๆเพราะว่ามันจะมีความผันผวนที่ค่อนข้างสูง เพราะว่าหลายคนเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งจะมองว่าเฮ้ยไม่น่าจะผ่านหรอกก็เลยโฟกัสที่จะ short หรือเทรดฝั่งขาลงตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะมองแบบนั้น ซึ่งผมก็แอบมองเหมือนกันนะครับถ้ามีสัญญาณการกลับตัวนะผมถึงจะเริ่ม เข้ามาโฟกัสเทรดมากขึ้นนะครับ เคสต่อมาก็คือหลายคนก็แอบมองว่าเฮ้ยครั้งนี้เนี่ย น่าจะเอาจริงอะนะอาจจะกลับตัวจริงๆเลยก็ได้เพราะว่าลงมาเคลียร์ gap แล้ว มีโอกาสที่จะ break confirm ก็ได้ ซึ่งส่วนตัวผมเองถ้ามองว่า Bitcoin จะกลับตัวจริงๆเนี่ยนะครับ ควรจะต้องมีการ break high นี้ก่อนนะครับ break โครงสร้างในภาพใหญ่หรือ high นี้ก่อนฉะนั้นแล้วการที่ Bitcoin จะกลับตัวจริงๆในภาพใหญ่ๆเลยนะเพื่อนๆก็คือการทะยานสู่ all time high ใหม่เนี่ยนะครับ Bitcoin นี่ครับควรจะต้องมีการ break นะครับ high นี้ก่อนประมาณช่วง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ออกไป ผมถึงจะมองว่า Bitcoin ในภาพใหญ่เนี่ยจะกลับตัวได้ แล้วก็ค่อยไปไล่เทรดตามเทรนด์หรือ follow trend ต่อจากนั้น นะเพื่อนก็ผมจะแบ่งเคสเป็นประมาณนี้ ซึ่งในภาพ short term เนี่ยผมไม่ได้มั่นใจก็เลยยังไม่ทำอะไรเลยนะในฝั่งของ Bitcoin ยังไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าส่วนตัวเองเนี่ยนะครับกะรอในการพักตัวสวยๆ ตามฟิโบนัชชีในโซน Golden Ratio ซะมากกว่า เพราะว่าระบบของผมเนี่ยนะครับมักจะรอตามโซนที่ปลอดภัยซะมากกว่า ถึงจะกดเทรดนะครับแล้วก็ส่วนตัวเองเนี่ยวัตถุประสงค์ในครั้งนี้เนี่ยก็ตั้งใจที่จะช้อนเอาคอยแบบเต็มมือนะเพื่อนๆก็เลยยังไม่ได้ action อะไรเพิ่มเติมในตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าหน้าเทรดยังไม่มีแล้วก็ price action ยังไม่มี ฉะนั้นแล้ว Bitcoin เนี่ยผมมองประมาณนี้ก็คือแบ่งเป็น สอง เคสสรุปง่ายๆก็คือ หนึ่ง คิว เอ็ม pattern นะครับเพื่อนๆก็คือเนี่ยเป็นไหล่ซ้าย อาจจะเป็นไหล่ขวาก็ต่อเมื่อนะครับจะต้องมีการ confirm สัญญาณการกลับตัวถึงโฟกัสเทรดฝั่งขาลงณจุดนี้นะครับเพราะว่าจะเป็นการขึ้นมาทดสอบแนวต้านของ trend line แล้วก็อาจจะเป็น คิว เอ็ม pattern ในเคสที่ สอง ก็คือถ้าไม่เป็น คิว เอ็ม นะครับก็คือหากไม่มีสัญญาณ divergence เนี่ยราคาก็จะ break โครงสร้างออกมาและทะยานสู่ประมาณช่วง หนึ่งแสนเก้าพัน ดอลลาร์ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ อาจจะขึ้นมานะครับเป็นการทดสอบแนวต้านอีกแบบนี้อีกก็ได้ฉะนั้นแล้วเนี่ยระมัดระวังในการเทรดเอาไว้ด้วยนะครับการที่จะโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้น ควรจะต้องมีแท่ง imbalance เกิดขึ้นเท่านั้นนะครับค่อยโฟกัสเทรดตามเทรดอีกทีหนึ่งสำหรับผมมองว่าตอนนี้เนี่ยยังคง wait and see แล้วก็รอดู confirm คิว เอ็ม อีกทีหนึ่งค่อยโฟกัสในการเทรดฝั่งขาลง ผมมองว่าโซนโซนกดเทรดฝั่งขาขึ้นควรจะต้องลงมาปิด gap ด้านล่าง หรือลงมาแตะ Fibo สัก ศูนย์จุดห้า ฟิโบนัชชีนะครับก็จะเป็นการลงมาเคลียร์การนับ wave พอดีจบ สอง เพื่อที่ขึ้น สาม สี่ ห้า สวยๆพอดี แต่อีกประเด็นหนึ่งนะครับเพื่อนๆอ่ะอีกประเด็นหนึ่งแชร์ไปเพิ่มเติมในการถ้า Bitcoin จะกลับตัวเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าในฝั่งของ Ichimoku ใน Time Frame Daily เนี่ยนะครับมีการ confirm Golden Cross เกิดขึ้นแล้วนะครับก็อาจจะมีการดีดตัวเกิดขึ้นต่อจากนี้นะครับเพราะว่ามีการเคลียร์ gap โซนแรกไปที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครเทรดตาม Ichimoku ก็ลอง เอส แอล ที่ low ล่าสุดได้นะเพื่อนๆก็ลองไปวางแผนเพิ่มเติมกันดู ส่วนตัวผมเองก็คงจะ wait and see ต่อไปก่อนนะเพื่อนๆช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างเทรดยากเพราะว่าพอมันเป็นการ sideway ทั้งในภาพใหญ่ และในภาพย่อยเองเนี่ยนะครับเพื่อนๆผมยิ่งคือไม่ทำอะไรเลยนะเพื่อนๆเนี่ย sideway ภาพใหญ่ในชุดนี้เห็นไหมครับแล้วก็ภาพย่อยอีกในชุดนี้เห็นไหมครับผมก็เลยโอเคงั้น wait and see ต่อไปที่เรามาอัปเดตในฝั่งของ altcoin เพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆอ่ะในฝั่งของภาพรวม altcoin เนี่ยนะครับก็จะเป็นการ sideway ใน channel ขาลงอยู่เห็นไหมครับเนี่ยยังไม่ได้มีการ break confirm อะไรเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ในฝั่งของ altcoin เนี่ยยกตัวอย่างเช่น ethereum ก็ผมแอบมองว่าคือในฝั่งของโครงสร้างภาพใหญ่เนี่ยยังคงเป็นโครงสร้างขาลงแล้วก็ในภาพ short term เนี่ยเป็นการวิ่ง sideway ชัดเจน ฉะนั้นแล้วผมเนี่ยจะยังโฟกัสเทรดฝั่งขาลงอยู่นะ แต่ว่าอาจจะรอให้มีการดีดตัวขึ้นมาอีกสักชุดหนึ่ง confirm การกลับตัวอีกสักชุดหนึ่งเนี่ยค่อยจะโฟกัสเทรดฝั่งขาลงในฝั่งของ ethereum นะ ต้องบอกว่าค่อนข้างอ่อนแรงพอสมควรนะเพื่อนๆการดีดตัวมาในครั้งนี้ยังค่อนข้างที่จะอ่อนแรงอยู่นะครับก็เลยมองว่า ethereum เนี่ยน่าจะยังกลับตัวไม่ได้ แล้วก็มองว่าการพักตัวเนี่ยน่าจะเหมาะสมซะมากกว่า เพื่อนๆครับใครที่กำลังเทรด crypto อยู่นะครับผมก็ฝากบอกต่อกิจกรรมดีๆนะครับก็เป็นการแจกรางวัลให้เพื่อนๆทั้ง iPhone สิบหก Pro Max และก็รางวัลเนี่ยสูงสุดถึง พัน ยู เอส ดี ที เลยนะครับและก็ใครที่ร่วมกิจกรรมเนี่ยจะได้รับรางวัลแน่ๆนะครับเพื่อนๆอย่างน้อยๆก็คือหนึ่ง ยู เอส ดี ที นั่นเองครับเพื่อนๆก็เพียงแค่เข้ามาจอยกันใน Discord เนี่ยเพื่อนๆนะครับในฝั่งของ Discord เนี่ยก็ฝากเพื่อนๆเข้ามาจอยกันได้นะครับก็ผมจะมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆสัปดาห์มีการอัปเดตตลาดประจำสัปดาห์นะครับทุกๆสัปดาห์เลยนะเพื่อนแล้วก็จะมีเพื่อนๆเนี่ยคอยแชร์ภาพรวมของกราฟในแต่ละ time frame เนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูกันอยู่ทุกๆวันเลยนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code Discord ที่อยู่ที่หน้าจอนะครับหรือคลิกที่ลิงก์ Discord ที่อยู่ใต้คลิปก็ได้ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับกดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่ม เพื่อนๆกด Open a Ticket นะครับเดี๋ยวจะมี ticket เนี่ยเด้งขึ้นมา เพื่อนๆกดที่ ticket ของตัวเอง และคุยในแชทนั้นได้เลยนะครับจะมีทางทีมงานเนี่ยเขาคอยบอกวิธีในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาจอยกันในกิจกรรมการแจกรางวัลประจำเดือนกรกฎาคมกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับปิดท้ายที่ทองคำด้วยกันนะครับทองคำเนี่ยหลังจากมีการ break out ออกมานะครับผมก็แอบรอในการย่อพักตัวนะจริงๆโซนที่ผมต่อรองราคาเนี่ยจะเป็นแถวๆช่วง demand zone เดิมนะก็จะมองเป็น คิว เอ็ม pattern นะครับก็คือมีการ break ออกมาแล้วนะครับก็เป็นไหล่ซ้ายหัวเนี่ยไหล่ขวา แต่เหมือนจะไม่ยอมย่อนะเพราะว่าในภาพ short term เนี่ยถ้าเราย่อยมาดูใน time frame เอ็ม สามสิบ เนี่ยนะครับจะเห็นว่ามีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นในชุดนี้นะครับผมก็แอบมองว่าเออในชุดนี้เนี่ยอาจที่จะพอเทรดฝั่งขาขึ้นได้สักชุดหนึ่งนะครับเป็นเป็นแผนแผนแรก แล้วก็แผนหลักเนี่ยก็รอโฟกัสเทรดในภาพ สี่ ชั่วโมงอีกทีหนึ่งนะครับก็ เอส แอล ที่ low ล่าสุดอะไรแบบนี้นะครับฉะนั้นแล้วผมก็มองว่าทองคำเนี่ยเป็นการโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นนะครับในช่วงนี้นะครับก็ลองไปวางแผนเพิ่มเติมกันดูนะครับเพื่อนๆก็สำหรับใครที่เทรด forex หรือทองคำอยู่นะครับเพื่อนๆเพียงแค่เทรดผ่านทางลิงก์ เอ็กซ์ เอ็ม ภายใต้ลิงก์ของผมนะครับก็อยู่ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับ auto rebate ทันทีนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับเงินคืนทุกๆไม้ที่เพื่อนๆเทรดเลยนะครับเพื่อนๆครับสรุปคลิปนี้ใน Bitcoin ผมก็แอบมองว่ามองเป็น สอง เคสด้วยกันนะครับก็คือการดีดตัวขึ้นมาทดสอบ high เดิมและเกิด คิว เอ็ม pattern นะครับฉะนั้นแล้วในชุดนี้เนี่ยจะต้องรอมีการ confirm สัญญาณการกลับตัวเป็นขาลงเท่านั้นค่อยโฟกัสเทรดในฝั่งของขาลงนะครับเพราะว่าในเคสต่อมาเนี่ย Bitcoin มีโอกาสที่จะ break high ในภาพ short term เพื่อไปทดสอบแนวต้านสำคัญในภาพใหญ่ได้ก็คือประมาณช่วง หนึ่งแสนเก้าพัน ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับก็ระมัดระวังในการกดเทรดครั้งนี้ไว้ให้มากนะครับแล้วก็รัดกุมไว้ให้มากที่สุดนะครับในช่วงนี้เนี่ยผมก็ wait and see รอดูท่าทีตลาดไปก่อนนะครับเพราะว่าในช่วงประมาณของ คิว สาม ของแต่ละปีเนี่ยมักจะเป็นช่วงที่ตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะ sideway น่าเบื่อและก็เทรดยากนั่นเองนะครับก็ระมัดระวังในการเทรดเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยกันใน Discord หรือเป็นก็เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code Discord ที่อยู่หน้าจอ หรือคลิกลิงก์ Discord ที่อยู่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมจะมีการอัปเดตตลาดประจำสัปดาห์และก็คลาสในการสอนเทรดทุกๆ สัปดาห์เลยนะครับฝาก support ผมได้นะครับก็ดีใจที่ได้พูดคุยกับทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ